Think you and my friends would hang out on the weekend.
กำลังเข้าไปใหม่นะครับ
แล้วยาแล้วยาเยกันแล้วยาเยกันอยู่ไหนวะ
ช่วย ในกระเป๋าในรถผมเอาไปให้รถบานเตเลยครับ
ช่วยด้วยฉันกำลังจะตาย
ช่วยฉันด้วยฉันไม่ไหวแล้ว
กูยังกูยังขับไม่หายเลยอ่ะใช่โรงแรมนี้มีประเด็นว่ะมีคนอยู่แน่เลย
มันไอพวกนั้นนะมันลงรถมายิงแล้วมั้ง
มีกระเป๋า
พี่ผมมาแล้วพี่
มีกระเป๋า
ผมมาแล้วช่วยด้วย
มีกระเป๋า
นอนหน้าโรงพยาบาลเลยเอื้อเลือดไหลเหลือสามพันเอื้อจะตายแล้ว
มีกระเป๋าดรอป
ตรงศพซอมบี้อ่ะ
อ้าวคือความสลบ
นอนอยู่
เฮียไอสัตว์เอ้ย
ช่วยกูหน่อยได้ไหม กูไม่ไหวแล้ว กูกำลังจะตาย
และฉันกำลังจะตาย
อย่ายืนดูฉันตายได้ไหม ช่วยฉันทีพี่ภูมิก็ได้ลงมาช่วยหน่อย
แล้วนึงนะ
แจมเลยเอือฟื้นแล้ว โอ้ยโลกที่โหดร้าย
แม้หลุดสกาย พูดไม่ใน Game ได้
bandage ให้หน่อย bandage เอ้ย blood bag ให้หน่อยสิผมจะ bandage
แล้วเข้า Game เราเข้าสกายแป๊บนึง
blood bag ให้หน่อย
แปลกมากเลยอยู่ในเมือง
blood bag ให้หน่อยได้ไหม ไม่น่าไปหาเรื่องมันเลย แม่งไม่ตายแต่แม่งยังไม่แม่งถึงแม่งถึงยังยังไปต่ออีกต่างหาก
เชี่ยบั๊กอะไรเนี่ยอืม
รถเมล์รถเมล์มันถึกเว้ย
โคตรอึดอะ
ต้องเบฟเคฟหนึ่งไงฮะ
แม็กหนึ่งอะโอ้โหเว้ย รอดได้ไงวะ
ไปไงเอาไงเนี่ยจะ
ตอนไปเถอะ
ไปเอ
blood bag
ไอ หรือว่า
blood bag ให้ก่อน blood bag ให้ก่อนเลย blood bag ให้ผมก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวทีเดียว
มีไหนเรามี
ในรถมีบานเลยหามาให้เป็นร้อยร้อยอัน
นั่นเดี๋ยวหยิบออกมาให้
<laughs>
โอ้เฮ้ยกล่องบั๊ก
ปืนพี่ภูมิแม่งโคตรสวยเลย
กดแบกให้แล้ว
ไหนอะ
ไง
โคตรเซ็งเลยกล่องบั๊ก
กดให้หน่อย
กล่องอะไรพี่
โอเคไปขึ้นรถ
ตู้อะตู้ล็อกอะ
เฮ้ยขอถุงนึงนะบอดแบ็กอะเผื่อต้องใช้
ผมหามาให้สามอันเองผมผมเอาหาผมหามาหกเก็บเองสาม ไปเบบันเคสเลยนะ
โอ้ย
ขึ้นมาเร็ว
ตกลงไปไหนเนี่ย
ไป เอ ไอ Mission ก่อน ไปหาปืนเท่ๆใช้กัน
เอ ไอ ไอใกล้ๆสตาร์ลี่ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวจะแทบตาย
ให้ผมเปิดเหมือนเดิมไหม
ฮะ เอ็ง sniper เอ็งไม่ต้องลงมายิงนะเอ็งเอ็งอยู่เอ็งอยู่บนเขาดูไปว่าใครมาหลอยเราหรือเปล่า
ผมเปิด
เดี๋ยวให้พี่เปรมกับเพรมเพรมพี่ผมแล้วพี่ภูมิเคลียร์
เดี๋ยวผมบอกไว้ตรงนี้ดีกว่าจัดให้ให้ไปจอดของผมอ่ะ แถวเนินเนิน
ไม่ต้องอ่ะมันก็รู้ตำแหน่งมึงอะเดี๋ยวมึงก็ซ่อนไว้นะแค่แอบไว้เดี๋ยวกูจะไปส่ง
ก็
กูดูก่อนตรงไหนดีวะ
ไม่อย่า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 พิมพ์ใน Game เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันสงสัย
เอ้ยมันเป็น เอ ไอ ในป่าวะจะให้ไปสมัยดีวะ
<laughs> รถในตำนานนี่หว่า
นี่มันมีภูเขาอยู่นี่มาเนี่ยอัลต้านี่ใช่ภูเขาปะวะ เดี๋ยวเราเราได้เจมส์รถคันแรกเลยที่เล่นเทอมนี้ ยางแตกอยู่นี่
โอ้โหพอเข้าเมืองอิเล็กโตรมันโคตรแหลกเลย
ผมก็พอทนนะพอทนได้
เป็นไงหมดไปแม็กนึงพี่ก๊อต
แม่งไม่เป็นเฮียเลยแม่งขับต่อเลยสัส <laughs> แถมกูแทบแถมกูแถมกลายเป็นกูที่แทบ
เฮ้ยเหี้ย
ตอนแรกผมก็นึกว่าแม่งจะลงเว้ย
ตาย
ก็
หืม
ขอคาเบาล็อกก่อนสองอันก่อนได้ไหม
เดี๋ยวค่อยเอาครับ ซี ไอ ก่อน
ไปไปถึง เอ ไอ แล้วใช่ไหม
ยางอีกห้าโล
ไม่ต่างกัน แม่งยังเซ็ง
ไม่ตัด
ไอฮันเตอร์ยังอยู่ในเซิร์ฟป่ะพี่ดูให้หน่อยนะ
เลยฮะ
มีคนขับก็เข้าไป
ฮะ
ฮันเตอร์ยังอยู่ในเซิร์ฟป่ะฮันเตอร์ไม่อยู่นี่มามันชอบดักค่ายไอดักคนหลอยไอเฮียนะ
ชื่ออะไรนะ
ชอบหลอยคนค่ายไอ
ทำไมมันแหลกจังวะ ตอนแรกผมก็นึกว่าพี่ก๊อตแม่งจะตายแน่ฮะ เห็นไอเนี่ยเห็นตัวมันสโลว์ลงว่าตาย
เกือบตายแล้ว
เลี้ยวอีเจเพนเอามา
โอ้ยเซ็งว่ะกล่อง
เอาพี่ก๊อต
เซิร์ฟพี่มัน bug เหรอ
เออ
bug ยังไงฮะ
กล่องแม่งเปิดไม่ติด อืม
ไม่ออกเข้าใหม่ด้วยฮะ
ลองแล้วครับ มันมองไม่เห็นกล่อง
มันจะมี มาเห็นกล่อง
วางกล่องแล้วมันคือมันไม่ไม่ให้ไม่ให้เปิดกล่อง
อ๋อ
รถมันยังเหลืออยู่อีกเหรอรถสีเหลือง
รถกูที่กูเอามาที่กูขับมาพังไว้ตรงเนี้ย
ไม่ยอมไปไหน
ที่กูมาโจรกรรมล้อนะกูจำได้
อ๋อยังเหลืออยู่เลยนั่นน่ะเอาเก็บไว้ก็ได้
ไม่เหลือแล้วหมดแล้วสี่วงกูถอยหมดแล้ว
เออ แต่ผมทำไมยังเห็นเหลืออีกล้อนึงวะ
ไม่เหลือแล้ว <laughs> มั่วแล้ว
โอ้รถดิฟ เอ้ยเอ็มหนึ่ง เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงเหมือนฮอวะ
เสียงรถ รถเราเนี่ยแหละ
อืมไปก็ไม่มีรถไปรถต้องล็อกเก็บของหมดแล้ว ปูละเซ็ง
ผมว่ามันไปยิง เอ ไอ เล็กกันแน่นอนแต่ผมลากยิงคนแม่งเลย อันนี้คือชุดเราคือสีเขียวหมดแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ชุดทหารหมดอะชุดทหารบีเตนสองคนไอไอ้ก๊อตหมวกแดงเบเล่ไอ้ก๊อตเบเล่แดง
โอเค อ่าฮะ
เอฟเอฟหมวกเหล็กที่มารีนอเมริกา
ไม่ใช่เราอะไรเราตอนนั้น
ว่านะ ว่านะใส่ชุดทหารทั้งทีมดีกว่าวะ จะได้ไม่ต้องพะวงว่าใคร
ไม่ใช่
ไอเจมไอเจมมันก็ชอบใส่ไอ้นี่นี่ เค เอส เค อ่ะ
ฉะนั้นเห็นเขาบอกว่าใส่ใส่ชุดไอ้นั่นกันเถอะไอ้อะไรว่าไอ้ที่ยิงจาก เอ ไอ อ่ะเออ
ก็เค
อ๋อชุด
เอส เค ไง skin Bandit อะเจมมันชอบใส่
เค เอส เค ชุดพรางชุดพรางเยอรมันสีทรายอ่ะที่มันพันผ้าที่มันผ้าชีมักบนหัวชุดทหารทะเลทรายอะแล้วมีธงแล้วมีธงเยอรมันแปะที่แขนอะ
กูเซ็งเข้าใจไหม
เปรมผมจะถึงแล้วนะพี่เปรมมายัง
แอดมินไม่อยู่
ไปยังไงอ่ะไม่มีรถไป
เอ้าพี่พี่กลับบ้านไงอะ
จักรยาน
ก็จักรยานมาแหละครับ
สี่พัน
โอ้แป๊บเดียวพี่ผมจะถึงแล้วเนี่ยอีกสองพันเนี่ยหรือจะให้ไปรับก่อนครับพี่
มารับมาได้มั้งครับ
ให้ไปรับ เอาพิกัดบ้านมาครับ
เมืองไอ้นี่เลยฮะ
เมืองอะไรนะ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์หนึ่งสามโอ้โหในป่านะ
ไม่ในป่าดิ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสี่มันอยู่หลัง Bandit Camp นะตรงไหนแน่พี่
นี่ศูนย์หนึ่งสามศูนย์เจ็ดสี่อ่ะเมืองพัทพัทโตก้า
ก็มันอยู่มันอยู่ซ้ายมือของพัตโตก้าแต่ผมอยู่ศูนย์หนึ่งสามเนี่ยศูนย์เจ็ดสี่อยู่หลัง Bandit Camp เนี่ยเอ trader Bandit อะ
อยู่หน้าหน้า Bandit Camp ดิ
เราไม่รู้เลยเดี๋ยวผมไปตามพิกัดที่พี่บอกแล้วกัน
เมชินโกะเมชินโกะป่าวะ
พัทโตก้ามาพัทโตก้าแค่นั้นแหละ
ผมต้องไปวนไปรับพี่ตั้งไกลเลยนะขับมาจะถึงแล้ว
งั้นงั้นไปเลยก็ได้
อีกห้าโลครับผมจะถึงพี่เบม <laughs> ให้ไปรับปะล่ะยังไงแน่ครับ
ไม่เป็นไรไปนู่นเลยก็ได้ครับ
โอ้อีกโลเจ็ดครับอยู่ขวามือแล้วเอฟส่งป่าข้างหน้านี่แหละ
เออชน อืมอืมผมคอยดูคนให้ด้วยเติมน้ำมันสักหน่อย
ไม่เติมน้ำมันยังขับได้ตั้งนาน
เอ้ยรถเอ้ยฮอฮอ
ไหนอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
หอซ้ายหน้าขวาบนมึงบอกให้เห็นทางทางเลยสิวะ
ต้นไม้ อ๋อโอ้โหรถจิ๊บซ้ายขวาเลยลากรถ
ทำไมเราจะลากไปขายแดกทั้งหมดเลยยี่สิบโกเลยนะคันหนึ่ง
เสียดายฮอเมื่อวานอ่ะ
สี่สิบสองอ่ะ
ไอ้ฮอที่ขับไปกันเมื่อวานนี้พี่เปรม
ผมไม่ได้ไปด้วย
ก็พี่นอนหลับอ่ะ
ไอ้เครื่องบินยักษ์หาเหวน่ะนะว่าผมว่ามันไม่ work ว่ามันใหญ่ไป
ใหญ่มากอ่ะแค่ไม่มีที่จอด
เอ๊ะเดี๋ยวลงภูเขาข้างหน้านู้นตรงเนินสูงๆนะที่มันโล่งๆน่าจะมองเห็นคน
แม่งเด่นด้วย
G มี G มีเอ้ย
โอ้ยลง
จี ซี นี่บอกว่าที่แกบอกว่าเกณฑ์อ่ะ
ฮะ
ลงไปผมลงไปก็ไม่ดีมั้ง
จีซี นี่บอกที่แกบอกที่ที่แกบอกว่าเกณฑ์อ่ะ
เกียร์ยังไงฮะที่หลอยพวกผมอะนะ
เออ
มันชื่อฮันเต้ที่มันหลอยพวกผมอะ
เนี่ยเดี๋ยวจอดแถวแนวถนนเนี่ย
ยิง ที่ยิงตายเมื่อกี้ใช่ไหม
ประตูมันปิดเองปะ
หมายความว่าไงฮะ
ประตูบ้านนะ
จะปิดเองได้ไงเราก็ต้องเป็นคนปิดเด
อ่าไม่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 เหมือนในนี่ใช่ไหม ไม่เหมือนไอ้อะไรวะ จำไม่ได้เหมือน Game อะไรวะที่ประตูบ้านมันปิดเอง
เนี่ยห่างจากจุดจุด เอ ไอ สามร้อยเมตรเนี่ย
Minecraft เหรอ
จะบ้าแล้วเนาะ
ลงเอฟลงเอฟลงถึงแล้ว
จำได้ว่าวอซีประตูเนี่ย
ไปอีกตรงไปอีกเด็กตรง
กำลังไปฮะ
มันอีกนี่นี่มันสามร้อยเมตรนะเอฟมันจะเข้าไปถึงไหนวะ
ป่าข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วจอดใต้ต้นไม้แดงอ่ะ
นี่มันถึงเนี่ยมันถึงระยะ เอ ไอ แล้วเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยเดินเข้าไปข้างหน้านี่มันสาดแล้วแล้วเนี่ย เอฟอยู่ป่าขวามือไหม เนียนหน่อย
วางคนแจมด้วยต้องระวังทั้งสองอย่างเลยทั้งคนแจม
เออแถวนี้แหละ
เนี่ยระยะใน
ทั้งคน
เอ ไอ ไม่เห็นสบายเลยระยะสองร้อยเมตรนะ
ทั้ง ต้องระวังทั้ง เอ ไอ และทั้งคนแจมอ่ะ
เอฟไปลงป่าตรงนู้นไปป่าตรงข้ามนู้นนะ
มองไม่เห็นเลย นี่ป่าข้างหน้าเนี่ย
เออก็จะไปป่าตรงข้างหน้าให้นะ
เออเออ
เนี่ยเราห่างห่างแค่ร้อยเมตรเองเนี่ยเข้าไปนะขับเลี้ยวไปลงเนินไปนี่โดนมันอัดแล้วนะ
แล้วรถอ่ะ ขับลงชนแม่งเลย
กูก็ตายนั่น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 เต็มเลยนะเต็ม
เออเออพอพอพอจอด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  ลงละเออ
สี่ร้อยยี่สิบ
ไม่เห็นมีควัน
สี่พันสองฮะ
ผมไม่รอ
ไม่ต้องรอเลยจัดไปเลยฮะ
ไม่ใช่ผม
อู้บานบานเลยบานเลยบานเบอร์สามตัวครับกูเห็นแล้วเดี๋ยวกูยิงตัวสามตัวนี้เอง
ไม่ผมเห็นควันนะตรงนู้นเนาะ
ไหนวะไม่เห็นไม่เห็นสักตัวเลย
สามพันหกครับ
กูเห็นละ
ร่วง
กูเห็นละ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 
อู้ยิอู้โดน
โอ้
เออใครฆ่ากูวะยิง
เรียบร้อย
ยิงจากขวามืออะใครวะ
กดเข้าใหม่กดเข้าใหม่
ใครมาหาครู เฮ้ยปืนสวยด้วย
ก็ตรงป่าไหน
กูฟื้นแล้วไม่ต้องละ
ว้ายโดนทิ้ง
เดี๋ยวยิงพี่ภูมิจะตาย
ได้คอมไบล็อกแล้ว
เฮ้ยพี่โดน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 
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
ใครยิงใครยิง
พี่ภูมิยิงผมโดน
อ๋อนั่นพี่ภูมิพี่ภูมิ ในนั้น เอ๊ะ
เฮ้ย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 ยิงผมได้เลยใครอะ
เฮ้ยนี่นี่ใครยิง
พี่ภูมิ
นั่งไงสลบแล้วเจอกูยิงเอาเอ็มนยิงหัวใครวะ
ไอ้น่ะสไน ร้อยร้อยสิบร้อยสิบ
ยิงกูไหมวะครับใครเนี่ย
ใครเนี่ย
ไม่รู้ยิงหัวสลบไปแล้ว พี่ภูมิมะเนี่ยพี่ภูมิมะเนี่ย
ยิงพี่ตรงไหนอ่ะ
พี่ภูมิพิมพ์สกายตอบมาไหมผมจะฆ่าครับผมจะฆ่าคุณแล้วครับอีกสิบวิให้โอกาสสิบวิในการตอบ
เขาพิมพ์มาแล้วเขาพิมพ์มาแล้ว
ว่าใช่เขาป่ะ
มันพิมพ์ ไม่รู้ไม่ได้อ่าน
ใช่ เอาละยำแล้วไง
พิมพ์มาว่าพิมพ์มาว่า
เหี้ยใครวะเขาบอกเหี้ยใครวะ
บอกว่าเฮีย
พี่ก๊อต
เฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะชิบหายกูยิงไปอ่ะ
ยิงผมทำไมพี่ภูมิผมเองผมเอง
พี่ก๊อตพี่ก๊อต
คนถึงไม่ฆ่าพี่ไง
แล้วแกมัน นอนหมด ตายหมดแล้วสกายแม่งก็เป็นที่อะไรไม่รู้เข้าไม่ได้
แอปอย่า
ขอโทษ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 
เป็นไงครับเอ็ม ไน เอ็ม ไอ เขาหัวสลบเป็นไงบ้างฮะ
ไปรีบไปกันเลย
พี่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 ภูมิอยู่ไหนพี่
เนี่ยยิงอีกแล้วใครยิงอ่ะ
พี่ภูมิมายิงเล่น
เฮ้ยแล้วไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนอ่ะศพเราอ่ะ
อยู่นู่นตรงป่านู่นวิ่งเลยมาแล้ว
มามาตรงรถสีดำเดี๋ยวผมพาไปเอา
แล้วแกเป็นแล้วแกเป็นอะไรมานอนตรงนี้วะไอ้สัตว์กูตกใจนึกว่าคนเข้ามาหลงกูเลยยิงก่อน
ผมวิ่งผมวิ่งหาศพแล้วมันสลบไงมันดิดโดนดีดออก
พี่ภูมิมานี่นี่
ขอโทษ
แต่ก็ว่าเฮ้ยพี่พี่ภูมิว่ายิงกูทำไมวะก็เลยยิงยิงอัดให้สลบไปก่อนแล้วค่อยถามอีกทีหนึ่ง
ขอโทษ
แล้วถ้าตายครับ
ไม่ตายมันเข้าออกเข้ามันหลุดแล้วไม่ได้ไง
ไม่ตายหรอก เอ็มนายหัวเดียวไม่ตายหรอกฮะ
ยิงขาผมยิงขา
โอ้มานะไปอาบน้ำแป๊บ
พี่ก๊อต
ศพไปไหนวะเอฟกูหาศพไม่เจอว่ะ
ไหนอยู่
เออเจอมีรถรถ
ไหนวะ
เอฟเอฟมารับที่กล่องไปเอาศพหน่อยเดี๋ยวเราหยุดรอที่กล่องปืนแล้วกัน
ผมเองเดี๋ยว
ไหนวะก๊อต
ผมไปกล่องปืนแล้วเดี๋ยวรอมันเอารถมารับแล้วเดี๋ยวไปเก็บศพ
เดี๋ยวผมเก็บของของตัวพี่ก๊อตก่อนแล้วกัน
อืมอืม
ผมใส่ไว้ในรถฮะ
พี่ ก๊อตอะอยู่อยู่เยื้องเยื้องกันอะ
เลือดหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
โทษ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 ตกใจสัส
<laughs> ผมไม่รู้ทำไงยิง
ตอนนี้ตายยังอ่ะ
ไม่ตายปืนยิงหัวพี่ภูมิสลบผมไม่งั้นผมคงตายไปแล้ว
ก็เห็นมันนอนเห็นมันนอนอยู่กูมองว่าทำไมเกียร์ตกไม่ได้วะนึกว่ามีมีคนหลงเข้ามาชิบหายละอ้าว
ถ้าผมไม่สู้เขาผมก็ตายไปแล้วฮะ
เดอะจีมาแล้ว
ได้ backpack มาแล้ว ไอ้เป็นไรกับเฟียนะกูขายต่อซื้อวะ ฮะ เรื่องของฉันใจฮะ ใจเรื่องของฉันนะ
ไกด์ไปเที่ยววะมันชอบ
เฮ้ยมีคนขับรถมามีคนขับ
ให้หลุด
ผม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 
รถมา สีขาวนะ
เออแล้วก็มีคนขับข้างล่างอีกคนนึง กระบะกระบะ
เฮ้ย ชิบหายละ
นั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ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 เห็นไหมมันลงแล้วมันลงมา
ยิงแม่งเด้
เฮ้ยใครอะ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ยิงแม่งผมยิงก็ได้มาอยู่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนมาบอกมา
ข้างหน้าเรานี่ไงเฮีย
เห็นอะไรเห็นอะไรขับขับนู่นแล้วขับนู่นแล้วเฮ้ยมีฮอมีฮอมาลงมีฮอมาลงมีฮอมาลงอ๋อไม่ใช่นี่หว่า
ข้างหน้าเราเนี่ยมันขับเลยไปแล้ว
แม่งฐานคน
ไม่ใช่ ฐานคน
ผมยิงอยู่
ชิงแล้วสัตว์มันชิงแล้วชิงแล้ว
มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม
มันอ้อมอ้อมโลกเปล่าวะ
อ๋ออ้อมขวาอ้อมขวาอ้อมขวาไปหลังป่าอ้อมขวาไปหลังป่า
มันอ้อมจาก
เฮ้ยเร็วเร็วปิกอัพกันเฮ้ย
อ่า
ผมขับรถไปหาแล้วกัน
เหยียบเลยเหยียบเลยไอ้เหี้ย
ไหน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 สัตว์
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นไปพี่เป็นไปไปหลังป่าอ้อมไปหลังป่าตรงไป ไปผมไปผมไปพูดอยู่นั่นน่ะตรงไปตรงไปมันอ้อมไปหลังป่า มันอ้อมไปตรงนั้นน่ะตรงโค้งอ่ะโค้งข้างหน้าเห็นนะ
รู้แล้วรู้แล้วรถรถยางแดง มีล้อไหมมี
ให้ไวนะให้ไวนะให้ไวฮะ
อย่าอย่าอย่ายืนนิ่งอย่างนั้นดิ
พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
นู่นนู่นอยู่อยู่นู้นพี่แปมขวามือนู่นขับขวาขวามือนู่น
ใจเย็นดิ
เอฟเอฟ
อ่ะอ่ะ
ขนศพพี่มาด้วย
เดี๋ยวพึ่งตอนนี้ของเต็มตัวอยู่
เอาใส่มาในรถดิวะ
รถ
พี่เปรมจะไปไหนนะฮะ
เอาก็ขวามือไง
ขวามือนู่นขวามือนี่มันซ้าย นู่นหลังป่านู่นเออเลี้ยวขวาไป
ก็ไปงั้นมันก็เห็นเราชัดเราก็เสียเปรียบดิ
เออนะพี่ผมสู้ได้พี่เชื่อผมได้
เฮ้ยเอฟเห็นรถละเห็นรถมาละ
เห็นยัง
พี่ลงไปพี่พาไปผมผมสู้เอง
เห็นแล้วเห็นแล้ว สัตว์เอ้ยซอมบี้
มันขับไปหลังป่าจะทำอะไรได้ต้องไปหามันเลย
ตรงนี้เนี่ยจะลงไหมเนี่ย
ไม่ไม่มันอยู่ป่านู่นเลี้ยวไปส่งตรงถนนก็ได้
ไปส่งใคร
เลี้ยวขวาเออ
ก็ไปส่งใคร
เลี้ยวขวา
หลังป่านี่เหรอ
ขวาอีกขวาอีกขวาอีกตรงป่านั่นน่ะขวามืออ่ะเออนั่นแหละขวาอีก
เดี๋ยวเฝ้าขีบให้เดี๋ยวหาที่ซุ่มกัน
เออเนี่ยตรงไป
หาที่ซุ่มแป๊บนึง
แล้วก็คือ
เนี่ยหลังป่าขวามือเนี่ย
ให้ผมขับรถไปหาเปล่า
มันอ้อมเมื่อกี้
ผมเห็นมันขับตามถนนไปนะ
ก็รถใหม่เหรอ
เออพี่เห็นผมเห็นอยู่ผมเอาสไนยิงอยู่พี่เลี้ยวขวา
ดูขวา
ป่าขวามือข้างหน้าเนี่ยอ้อมไปข้างหลังเมื่อกี้ พี่เปรมระวังชน เนี่ยป่าหลังป่าเห็นมันขับแม่งเขาเห็นแม่งขับเข้าไปนะ ขับเข้าไปจ้าหน่อยนะ
ไหนว่าศาสตร์ไม่เห็นเลย
มันเลี้ยวไปทางนี้ผมเห็นนะ
ระวังชนนะก๊อต
มีอะพี่เปรมดูไหม
ไม่มีผมเห็นมันขับไปตามทางยาวไปเลย
รองั้นกลับไปเอาของที่กล่องมา จะตายเอาครับ เห็นแม่งขับในทางนี้ไม่ใช่วะผมยิงอยู่กับมือ ไปไหนได้วะ
เห็นอยู่ว่ายิงโดนอ่ะแต่มันมันเออ
โดนนะ
โดนรถไฟขึ้นอ่ะ
แอป
เฟียมานี่
แต่คือผมเห็นรถมันไปตามทางไม่ได้มาไม่ได้ไม่ได้เข้าหลังป่า
เฮ้ยให้ให้ให้ขับไปนี่เลยไหมลงกล่องเลยไหม
เอารถก็มาจอดแล้วก็แอบ เคลียร์ของก็เคลียร์
แล้วสัมภาระฉันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอาให้
เกิดยังครับ
เดอะจี้เดอะจี้บอกว่าถัดมาเงียบๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอฟเอายาเลยไปเอฟ
อ๋อเขาบอกเขาไปอาบน้ำ
พี่ไปเกียร์ของในตู้ดีวะ
หายแล้วเอ้ยทำไมรถแดงวะ
เก็บของพี่ เก็บของพี่มายังอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรจะบอกว่ะ
รถแดง
ว่า
รถพัง
เดินที่อะไรพังอ่ะ โอ้ควันดำปีเลยเห็นแล้ว
ไม่รู้
เฮ้ยโดนโดนโดนรอบรอบกัดเนาะ
เฮ้ยรถขาวรถขาวใครอะ
ระเบิด ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วรถอะ
โดนวางยาเปล่าวะ
แล้วของ ของของกูก็เรียบร้อยแล้วเดียว
อันนี้ผมไม่ได้ทำนะ อันนี้จริงๆผมไม่ได้ทำ
ช่างมันช่างมันไม่เป็นไรแค่ M ไม่ได้ M สามสี่
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย ไม่ไม่ไม่ต้องเคลียร์แล้วอันตรายแล้ว
ชิบหายแล้ว
อ้าวไอ้เชี่ย
คนนั่งได้แค่นี้
กูดิสแล้วมันเกิดไหน
ขึ้นหลังกระบะ
ไปไหนนะก๊อต
กูเด้งมาไหนกูเด้งมาไหนวะเนี่ย
เฮ้ยมันนั่งไม่ได้แล้วว่ะ
เอา
เฮ้ยรถรถรถใครไฟไหม้รถใครไฟไหม้
นั่งไม่ได้แล้วนั่งไม่ได้แล้ว
รถเขา วิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 ฮะเข้ากับสตาร์ลี่เลยครับ
มันพังได้ไงวะ
เดี๋ยวก่อน
ต้องมีคนยิงไง
ของของของพี่อะ ของพี่อะ
ก็ระเบิดไปกับรถอะ
พี่พี่อยู่ไหนอะพี่อยู่ไหน
ไอ้เหี้ย
ระเบิดได้ไง
พี่จอยพี่จอยผมลงผมจะลงผมจะลง
พี่อยู่ไหนเดี๋ยวพาไปเอา
เนี่ยกูอยู่ลานกว้างเนี่ย เห็นรถใครขับผ่านไป
ไม่เห็น
ใครแม่งยิงรถกูวะ
ใครลงรถวะ
พี่มาตรง
ผมลงผมลง
ควันดำนี่พี่
เออเห็นก้อนละ ทางขวา
พี่โฟมพี่โฟม
ว่า
มาตรงควันดำดิ
วิ่งหาอยู่วิ่งหาอยู่
กูโดนยิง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 โดน
เฮ้ยใครยิงใคร
เฮ้ยใครยิง
ยิงโดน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 
ยิงใครยิงใครยิง
พี่ยิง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 
ยิงโดนยิง ยิงทำไมอ่ะ
ยิงยิงซอมบี้
น่าเห็นศพยัง
เนี่ยศพพี่ภูมินอนถือสกาอยู่เนี่ย
ยังอยู่ครบชะ
ก็เฮ้ยมาเกียร์มาเกียร์มามาแท็กไอ้นี่ดิ
หาดแม่งใหญ่มากวะ
มาไอ้เนี่ยเอากิลลี่ออกอ่ะ
ศพอยู่ไหนวะนี่เหรอ
นี่ศพพี่ เสียงรถเสียงรถ
ขอยังไม่
ผมผมขับอยู่ ผมวนอยู่
เฮ้ยแล้วปืน เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ แปดกูไปไหนอ่ะ ไอ เอฟ
ใครจะเอาใครจะเอาศูนย์ก็มาเอา
ไอ เอฟ ซี
ไม่รู้
มึงได้หยิบไปหรือเปล่าล่ะ
ไม่มีในกระเป๋าผมไม่มี
ไม่มีแล้วมีคนเอาหยิบไปยิงรถเล่นแน่เลยมั้งเนี่ย
ผมมีแต่ เอ็ม ยี่สิบสี่กับ
อะไรวะ
เอ็ม สี่สิบ
นี่มันมีคนเอาเอา
ไอ้เหี้ย
เอ็ม โฟร์มาทิ้งในศพผมมาแล้วก็เอา เอ็ม สี่แปด ไป จะโดนเล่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 นแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไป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 
เอาพี่ไม่เอาชุดออกอ่ะ
take code ไอ้สัตว์เอ้ย take code ก็ไม่ได้
ว่าใส่ชุด
เฮ้ยใคร take code ได้บ้างวะศพพี่อะ
นี่เดี๋ยวผมเช็คให้
take ไม่ติดว่ะ
อะไร
ไม่ทำไมเทคไม่ได้วะ
ก็
อ๋อเอาของเต็ม
มาคนแจ้งให้มาไปรอที่รถไป
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เก็บเก็บไว้นี่กันเดี๋ยวกูเก็บปืน
ผมผมเก็บสกาให้ไม่ต้องไม่ต้องเก็บให้
ไม่เดี๋ยวปืนปืนเดี๋ยวเก็บเองเก็บเก็บชุดมา
พิกัดศูนย์เจ็ด
ชุดชุดเก็บไม่ได้ว่ะพี่
พิกัดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะมีรถสีฟ้าคันหนึ่งจอดอยู่กลางทุ่ง
พี่ มันจะมัน
ขับได้เปล่าพี่
ยังไม่ทราบว่ากำลังเข้า
แม่งมาโดของในศพผมไปว่ะเดี๋ยวผมปล้นของพี่ภูมิอยู่นะ
ระวังนะเคลียร์กันง่ายๆผมว่ามันรถมันระเบิดต้องมีสาเหตุอะ
อะไรวะ
มันมีคนยิงมันจะระเบิดเองได้ไงเนาะ เอ็ม สี่แปด
ที่ผมก็โดนยิงอยู่
ผมหายไปมันต้อง เอ็มสี่แปด ผมไปยิงแน่เลยว่ะ
มีคนเสือกแล้ววะ
ไปไปรีบกลับเถอะ
รถอยู่ไหนอะพี่แบม
สี่หกแปด
อืม
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
ผมเดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาอีกคันหนึ่งมารับ
ตอนนี้ในเซิร์ฟมีอยู่สิบเอ็ดคนอ่ะ
เดี๋ยวอีกคันมารับ
โอเคโอเคเดี๋ยวรออยู่ในป่านี่แล้วกัน
พยพยายามวิ่งไปสตาร์ลี่ให้ได้เป็นกลุ่มไว้ อย่าอย่าอยู่ในป่าเลยฮะเพราะมันมีบ้านข้างหลังที่ที่สูงผมว่าซูมเห็นได้ระยะประมาณห้าร้อยเมตร
แม่งยิงมาป่ะวะไอ้ปานเทียนะ
เออหลังใหญ่อะนะผมว่าวิ่งไปสตาร์ลี่เลย
แน่เลย
เดี๋ยวอีกคันมารับ
เฮ้ยใครมีบัตรแป๊บมาบัตรแป๊บผมหน่อยได้
เอาเอทีวี
ดูให้หนึ่ง นะ
เอฟเอ็งได้เก็บปืนกูไปสัตว์เบียร์รถไว้หรือเปล่า
มีอันหนึ่ง
เอฟ
แล้วตอนตอนลงจากรถรถแดงปะ
ชัดเจนเลยสัตว์ศพกูก็โดนเกียร์บอดแบ็คหายไป
ผมมีอยู่อันเดียว
เอ็มเอ็มมันขนขึ้นรถไปหรือเปล่า
ไม่ได้ขน
ยังยัง
ไม่ได้ขนอะไรเลย
อ๋อแสดงว่ามีคนมาเกียร์เอาปืนกูไป
ที่ผมยังบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของให้ไง
กูว่าไอ้ปิกอัพมันต้องมันต้องขน
ไม่เห็นนะ บอกว่า
เอ็ม สี่ แปด ไปยิงรถกูแน่เลย เอ็ม สี่ แปด กูไป
เฮ้ยแต่มันมาก็ต้องมีเสียงปืนถ้ามันยิงใช่ป่ะล่ะแต่ไม่มีเสียงปืนเลยนะ
มันหนีไปยิงไกลๆหรือเปล่า แอปแต่จอยายพัง
แต่คือผมตอนที่ผมอยู่ป่าตรงข้ามอะผมซูมมันดูดูพวกคุณอยู่ตลอดนะ
ไปได้ มีน้ำมีน้ำปะใครมีน้ำบ้าง
ไม่รู้จะขึ้นเลยครับ
ไปก็ได้ยัง
ไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เอาชิบหายแล้วไง
ช่างมันช่างมัน
อ๋ออ๋อนั้นผมหมดแบ็คให้ตัวเองด้วยว่ะ
อ่ะไปเวน
เฮ้ย
โอ้ยแล้วไง เฮ้ยกระเป๋าอะไรอะ
เป่ากูนั่นแหละอ่า ในกระเป๋า
ดรอปแล้วกูเก็บ
เอ้าผมไปเอาของมายัง
กูมียาในกระเป๋ากูมียาเอฟหยิบไป โดน
ดรอปกูเก็บไม่ได้วะ
โดนมันปล้นไปยังวะ รู้รู้ว่ารู้ว่าที่ที่มันยิงมันเป็นไอ้ไอ้นั่นเป็นคนยิงวะพี่ยังไงแน่วะ
เออว่ะอาจจะเป็นได้
เอไอยิงเหรอไม่ไม่น่าใช่
เฮ้ยมันมามาทางขวานะเว้ยทางขวา
มันยิงจากขวามือ
เฮ้ยแต่แต่ผมได้ยินเสียงดังแป๊ะเลยนะข้างๆผมอ่ะ
มันยิงจากขวามือ
มีเปิดแบ็ค
ยิงจากขวามือผมผมเป็นคนโดนยิงผมรู้
มันไงเฮีย มันไงไอ้เฮียไปละสัตว์โอ้ยเอาเข้าไปสัตว์เอ้ย
ผมว่ารีบถอน
เขาหายเหรอ
ถอน
ได้แล้วได้แล้วไปวิ่งไปตาเรียน
ไอ้เฮียเก็บไม่ได้
ทางนี้ทางนี้
รีบถอนตัวก่อนดีกว่าครับ
อะไร
เก็บอะไรพี่ภูมิ
เดี๋ยวก่อนนะเอ็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่เฉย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 
เอามาจากเขาดิจะได้เก็บกระเป๋าได้
ปล่อยดิ
พี่ภูมิลองเอาหน้าถูๆดูหน่อยก็ได้
โอเคไป let's go
ไหนวะทางไหนวะหลงทาง
มีทางนี้ทางนี้ตามผมมา
เดี๋ยว mark เดี๋ยว mark mark map แป๊บ
ว่าแล้วใครแม่งยิงข้างๆวะกูก็งง
ข้างๆแล้วมันยิงมาแบบ auto อะ ธรรมดาให้ไหนอะ
เอ ไอ ไม่น่าจะจัดขนาดนั้นนะ
แล้ว
แต่ทำไมไม่คือทำไมไม่ชื่อกูนั่งดูเอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ เอไอมันอยู่ข้างหน้า
ผมนั่งดูเอ
เอ ไอ มันอยู่ข้างหน้า
ผมนั่งดู เอ ไอ อยู่ เอ ไอ อยู่ข้างหน้าไหม
เอ ไอมัน
อ้าว
เจอจีเรียบร้อย
อยู่ข้างหน้า
อ้าวเหี้ย
อ้าว
ก็โดนผีแดกแน่เลยกูว่า
ตัวผีแดกแน่เลยสงสัย
ทางนี้มีสองสองโลเองวิ่งมา
แล้วไอ้ลุงมันก็จะกลับมาเกิดเป็นซอมบี้ครับ
เล่นสล็อตกูเล่นสล็อตกูระเบิดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย
ไม่ได้ เขาบอกว่าจะไปอาบน้ำ คือก๊อตเหนื่อยนะวิ่งงั้นอ่ะ
ใคร
คืออะไรอีกอ่ะ เอไออีกอะ
หอตกหอตกหอตก ไปปะล่ะไปดักเอาคืนมัน
แคสดิแคสครับ เอาวะล่ะ
คราวนี้ไปเราไม่เราไม่เคลียร์เราไปดักเอาปะล่ะอุ้ย
ได้หมดแต่ตอนเนี้ย
ตกใจ
หารถเลิศก่อน
<laughs> เล่นอะไรมึงวะ
เดี๋ยวรถเดี๋ยวผมเอารถไป
เอาเฮ้ย ไปไหนกันแล้วเนี่ย
วิ่งไปตาเลยเราวิ่งตามมาเลย
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสตอรี่
รอกูด้วย
สองโลสองโล
ไข่แล้วครับ
กูแม่งมีแต่ปืนนี่นี่ว่ะ <laughs> ปืนบ้าพลังนั่นเลยอ่ะ เอ็ม หนึ่งศูนย์ ก็มี M M M
M
ก็มี
M หนึ่ง M หนึ่งร้อยสิบใช่ไหม
เออ ให้เจมส์หน่อยเจมไอเจมอยากได้
ผมก็มี ผมก็มีอยู่กระบอกหนึ่งในบ้าน ตอนที่ผมโดนโดนรอบยิงอ่ะแล้วพี่ก๊อตไปฆ่าได้อ่ะ
ไอเจมมันอยากได้นี่ บอกหาหานักหาหนาอยากได้มากเลยหนึ่งศูนย์
คือยา
เออทำไมเต็นท์เรายุบไปเต็นท์หนึ่งอะ
นี่น่าจะโดนรถเหยียบ
เฮ้ยรถอะไรเหยียบ
ไม่มันก็บั๊กแมปบั๊กมันสไลด์ไงไม่เห็นกำแพงบ้านมึงยังเบี้ยวเลยครับ
ในบ้านนะเว้ย
อืม
เฮ้ยแล้ว
เหมือน
แกวิ่งแกวิ่งไปไหนกันวะเนี่ย
ไปตาตาลี่ครับ
สตารี่
รอพี่เปรมมารับเดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
เหี้ยเกือบตายไอ้สัตว์
โดนอะไรพี่
อะไรพี่
ปิดประตูทับตัวเอง
เฮ้ยพี่ก๊อตรถรถรถพี่ก๊อตซ้ายมือ
รถอะไรวะ ทักอะนะ
นั่นน่ะเห็นนะ
เฮ้ยรถรถใครรถใคร
เออ เฮ้ยคนคนคน
ไม่ใช่
กู
คนคน
ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
กูหรือเปล่า
ใช่ป่าวะคน
ใครอยู่ใครอยู่ใต้ต้นไม้วะใส่ชุดใส่ชุดบิติสอะ
ผมหมวกแดงไง
เออเออเออโอแกนี่หว่าพี่อยู่ข้างหลังแกอยู่ห่างเลยอะห่างมากอะ
รถรถคนอื่นเขามาจอดไว้ไม่มีคนเจ้าของแล้วล้อมันแตก
รถบรรทุกนี่หว่า
สี่เก้าสี่
ล้อแตกเออ ล้อหาไปเลยสี่ล้อ
ข้างหน้ามีรถแท็กซี่ดับว่ะ อ๋อโทษฉันอีก
รอบนี้ เอ ไอ เกิดนะโอ้โหข้างล่างเพจเลย
ใช่ใช่
ข้างๆเทรดเดอร์เลย วิ่งจำจำจำวิ่งแล้วก็จำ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 บึ๊ด
อาจารย์เฟียเฟียลงไป น้อง น่าเบื่อแท้บ้านกู ด่ากูอีกกูผิดอะไรวะ ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไปดีกว่า จะไปตีต่อไหมชอปเปอร์หาเหวอะไรเนี่ยเอาไหม
วิ่งไปไหนกันวะเนี่ย
ไปสตาร์ลี่ไงไปเซฟ
ไม่ใช่แกวิ่งไปไหนกันแล้วเนี่ย
ก็สตาร์ลี่ไงวิ่งไป
ตามไม่ทัน
สตารี่
เรื่อยๆอ่ะต้องวิ่งตรงมาจากที่นั้นเลยไม่ได้เลี้ยวนะ เนี่ยในระยะพันเมตรมันยิงไปได้หมอกแม่งลงขนาดนี้นะแม่งควรจะแม่นมากเลยที่แม่งยิงพันเมตรได้
หยุด หยุดรอหยุดรอแป๊บดิต่อกลุ่มกัน
อ่ะ
ไหนวะไม่เห็นเลย
ในป่าพี่ไม่เห็นหรอก
วิ่งมาโล่งๆวิ่งมาโล่งๆเลยเนี่ย
อ๋อผมเห็นแล้วของคนแล้วพี่ตรงถนนใช่ไหม
ตรงเนี้ยริมริมถนนเนี่ยั
ขวาขวาขวาห นหลังหันหลังหันหลังเข้ามาน่ะเห็นยัง
ขวาขวา ซ้ายหน่อย
ยิงเรียกก่อน
ซ้าย
ไหนวะ
ยิงปืนแต่หน้ายังไม่รู้เลย
ทางนี้ใช่ไหม
ขวาซ้ายหน่อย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 หนึ่ง
เอ๊ะอ่าทางนั้นไม่ใช่ขวาซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ซ้ายสี่สิบห้าองศาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไม่เห็นนั่นเนี่ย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  เป็นคนอื่นที่พี่ตายไปแล้วเนี่ย
นี่นี่พี่ก็เดินออกมาเลย
<laughs> ชุดบริติชนี่มันเนียนจริงเลยสัตว์
เป็นคนอื่นที่พี่ตายไปแล้วเนี่ย
ไม่เห็นจริงนะเนี่ยสัตว์
ไปไปไปวิ่งมาต่อ
อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ย เนียนว่ะชุดแม่งเนียน
อ๋อพี่ก๊อตหาย
บินไปแล้ว
โน่นไปนู่นแล้ว ตอนนี้กูเห็น
ผมผมไม่รู้นี่ผมฆ่าพี่ตายแล้วนะ
รถมันเนียนว่ะเฮียบิติสเราอยู่ในเงาอ่ะสีสีแม่งสีแม่งทึบ
<laughs> นี่หมวกแดงเลยเนี่ย
สีมันมีทั้งไอ้นี่ทั้งเขียวเข้มเขียวอ่อนเลยอะ
โอ้ยที่กุญแจรถหาย
แดงมองไกลๆก็ไม่เห็น
เอยูวีนะ
เออ
ก็ตอนที่พี่ไปตายที่เซเลโนกอสไง
สวิตช์ ไม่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 มันให้คืนมาแล้วแต่ตอนเนี้ยคือผมสวิตช์กุญแจแจมาอีกฝั่งหนึ่งหาย
หายอีกแล้วกับพื้นนะดูพื้นเลยพื้นนะหล่นกับพื้นนะ
ไม่ไม่ของคือของมันของมันว่างอ่ะ
ยามโดนยิง
พอเอารถเก็บไว้ในรถใช่ไหม
ลุงร้องโดนยิง
เอาเอลโดน
ลุงมาโดนซอมบี้ตบ
โดนซอมบี้ตบตายเปล่า
เก็บกุญแจไว้ในรถอ่ะ
รถไขวะนะน่ารักว่ะ
พอเอามาหาย
เมื่อกี้นี่ภาพไหนไม่บอกมันต้องมันต้องมีคนดูแล้วคนหนึ่งอ่ะ ใช่รู้เรื่องแต่มัน